สวัสดีทุกท่านไปขึ้นรถ เออ
ได้ได้หีมาเลย
มาดไปด้วยเปล่า
เอาหัวครึ่งที่นะ
เออไปอยู่บ่ เออเอา มาดก็จะไป
หรือว่ายักษ์แต่
เออ
แต่เขา ก็เป็นอุปกรณ์
เออ
อาการเราจะเอ๊ะ
Bukan jatuh dia dulu dia lutih ni sih.
เออ
ว่าตุ่ม
เออเอา
เช็คเช็คเช็ค
จะไปทางไหนล่ะอยู่มองไหนล่ะบัดนี้
อืม
เออ
ซื้อของ
เดี๋ยว
Này nó
เออ
lo này nè.
เดี๋ยว
อะไรช่วงไป
เอาเออ
อุ้ยเล่นค่อยลาอยู่บนปาก
อ่า พาไปขายเศษก่อน เมื่อนี้ได้ประมาณเกือบร้อย
นี่อยากจะ กล้าไปทำหมดแค่นี้เลย
โอ้รถพ่วงวันนี้กลายเป็นรถพ่วง เออ ขากลับเจรีบอกว่าจะหาฟืนระหว่างทางกลับเนาะ
เออบางป่า
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยขา
กองไว้แล้ว
ขากลับเราจะอาจจะไม่ได้เอาเจรีกลับมาด้วยนะ เจรีอาจจะเดินกลับเอาเองเนาะ อ่า อันนี้คือไปขายเศษนะพี่น้องเอ้ย มีหยังล้นอยู่บ่ บ่มีเนาะ เออหยังล้นบอกนะจะได้จอดเก็บ เออ ขายหมดนี่จะได้กี่บาทอันนี้ด้วยนะท่านแผ่นหลังคาด้วยนะ แผ่นหลังคานี่หนาดีนะ น่าจะได้หลายอยู่ ผมเอาเฉพาะแผ่นที่มันเป็นเศษเล็กๆน้อยๆนะ
เออตัวนี้จะไม่เอาแล้วอะไรแล้ว
ที่ ที่เราใช้งานอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย เออเอาให้เจรีขาย เพราะว่า เฮียปิงท่านไม่ว่าอะไรนะท่านท่านก็บอกผมแล้วว่าถ้าเกิดอยากจะขายเศษเหล็กหรือขายเป็นอะไรก็แล้วแต่ เออ
ขายเอากระทะไปกินได้
ท่าน ยก ท่านยกให้ ให้แล้วนะเอาไปทำจิตอาสาหรือจะทำอะไรก็ได้ท่านบอก นะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะ ของผม เออก็ ขออนุญาตนะเฮียปิงขาย เศษนะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ท่านย่างเอาไปกันกับโดนเติบไปแล้วเนาะเป็นสมองคือกันได้เนาะ อ่ะกว่าจะถึงร้านขายเศษนะท่าน ก็น่าจะโดนเติบอยู่ เออเดี๋ยวไปดูว่าร้านร้านเศษเขามี อันรถมอไซค์เก่าๆขายอยู่บ่อยากได้เอาไปตัด ฮะ มีอยู่ เออเดี๋ยวลองไปดูว่าราคากี่บาทเนาะ เออไหนๆก็ไปแล้วถือว่าถือโอกาสไปช้อปปิ้งดูจักรยานคันเก่านะ
จักรยานดีนี่
ร้อยช่องร้อยเลยเนาะ
เออบอกว่าบอกสามร้อยสองร้อยสองร้อยเลยแหละ
เออ เดี๋ยวไปดูจักรยานคันเก่าคันว่ามีก็ซื้อมาซ่อมเนาะ เออ ก็กลายเป็นรถพ่วงหนึ่งวันวันนี้ เออ แซงรถสามล้อกันนะ
แล้ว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  อย่างไร จ้ะ
ทางไม่ค่อยดีวิ่งเร็วไม่ได้
เราก็เนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่
ฮะ
งูงู
เออ
บ้านที่เฮ้ย
งู
งูนะ
โอ้เห็นงูเมื่อวานนี่
นักละ
เออ
เราละ
อันนี้ล้อนี่ยืมเขามาเนาะ เออยืมเขามาแต่เมื่อวานแล้วก็เดี๋ยวเสียไปคืนเขา
เลย คนที่เราเป็นยัง
เออ
เราเลย เลย
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันมีที่ร้านเศษเขาขายล้อเนี่ยเจ้าก็ซื้อเอาไว้ทีละ ร้อยสองร้อยนี่เนาะ ซื้อเอาไว้ จะได้ไม่ต้องยืมเขา เดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านเศษเนี่ยมีอะไรขายบ้าง มีอย่างเป็นตะซื้อเนี่ย ก็ถือโอกาสมาช้อปปิ้งเลยแล้วกัน อ่าบนรถเนาะ นี่เราท่านเขาก็เอาเศษเอาอะไรมาขาย มาลุ้นกันว่าสิได้จักบาทพี่น้อง นี่ถึงแล้วร้านขายของเก่านะท่านนี่ เดี๋ยวรอขออนุญาตเขาก่อนนะค่อยถ่ายข้างในนะท่าน เออ เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะ นะมาถึงแล้วท่านร้านรับซื้อของเก่า จากบาทเนาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้เงินจากบาท โอ้ มีโอกาสถึงสิบโล โอ้ ฮะจักรยานบ่ โอ้มีจักรยานเก่านำเนาะ ขายอยู่บ่จักรยานนะ เออเดี๋ยวจังไปเบิ้ง เออนี่บ่จักรยานนะ คันนี้จักบาทนี่ เออ จักบาทนี่
เปลี่ยนยางเลย
จักบาทนี่ โอ้คักอยู่นี่ โอ้แต่ว่าอันนี้ ลูกปืนข้างหน้าก็แตกแล้วเนาะ ถ้าซื้อไปก็ต้องไปเปลี่ยนลูกปืนหน้าอยู่ เออ อ่าเดี๋ยวเบิ้งเพิ่นชั่งกิโลเหล็กก่อน ว่าจักบาท อันนี้เป็นเศษ เศษที่เราทำบ้านนะพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เพิ่นเอามาขาย ครั้งแรกที่มาดูที่เขาขายเหล็ก ขายเศษ โอ้สิบห้าโลแล้ว
คนสวยคนสวยไหมคนสวยช่างดีไหม
โอ้ โอ้
คนช่างสวยหรือเปล่า
สวยอยู่ครับ เออเสร็จค่าชมต้องเพิ่มเป็นยี่สิบโลแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ สิบสิบห้าโล โอ้ นึกว่าไม่ถึงสิบโล สิบห้าพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ถึงได้เลยนักได้ลูก
โอ้อลูซิ่งนิดเดียวเองเนาะสิบห้าโล เออ โอ้ล้อเข็นก็มีนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาจังถามราคาเพิ่นเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้ก่อน ล้อวะ บ่ขายบ่ โอ้นึกว่าขายขายแต่จักรยานบ่ คันว่าเพิ่นขายล้อนี่คือสิดี เออเดี๋ยวยังไปเบิ้งเดี๋ยวยังไปเบิ้ง ลุ้นกันว่าจะได้เงินร้อยหรือเปล่า จะได้เงินร้อยบ่นอ อืม นี่ความหวังของสองคน ตอนนี้ก็กำลังชั่งกระดาษอยู่ ลุ้นกันว่าจะได้เงินพอร้อยอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ผมก็ไม่เคยมาสักทีนะแบบนี้นี่ ครั้งแรกที่พาเจรีมา เออถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ เออ มาลุ้นกันทุกท่าน ตอนนี้ก็ชั่งกิโลอยู่นะ เออ อ่ะตอนนี้ชั่งกิโลเสร็จแล้วทุกท่านรอรุ้นนะ รอลุ้นกันว่าจะได้กี่บาทนะพี่น้องเอ้ย อ่ะทางเจรีก็เดี๋ยวไปรับเงิน ได้จากบาทยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เออ อ่ะได้ ร้อยแปดสิบแปดบาท อ้าวเจรี่ของเจ้า ร้อยแปดสิบแปดบาทรายได้วันนี้โอ้ เออเอา ร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้คักกันได้เนาะ อ่ะ มีรายได้จากการเอาเศษมาขายนะพี่น้องเอ้ย ร้อยแปดสิบแปดบาทโห เอาการอยู่ได้เนาะ เออเอาการอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้คันว่าเฮ็ดจับเจือนี่คือสิได้สี่ห้าร้อยอยู่ มือหนึ่งนี่ ก็มีโอกาสได้เงินพันนะนี่ถ้าทำเป็นล่ำเป็นสันนี่ โอ้ตอนแรกกล่าวว่าโอ้บ่ถึงร้อยวะ บ่ถึงร้อยเสยเนาะ
เออนี่เนาะ
เกินอีกไหมเกือบสองร้อยพุ่น นี่นะท่านร้านเศษบ้านโพธิไปสารไป เอาเจ้าชีอันนี้ไปบ่ อ่ากระสันเดี๋ยว ไปพุ่นก่อนเด้อ อ่าจักรยานเพิ่นขายกิโลละยี่สิบห้าเนาะ โลละยี่สิบห้านี่นี่พี่น้องเอ้ย จักรยาน
คันหนึ่งนี่บ่ฮอดสิบโล
บ่
ได้ดีๆได้เก้าบาทคันหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ ลูกปืนโอ้ยังบ่ทันได้แตกลูกปืนยังดีอยู่
ย่างมันหันอยู่เด้อ
โอ้ อันนี้น่าจะประมาณสัก ห้าโล สิบโล เนาะ โอ้จักรยานเพิ่นขายเป็นกิโลนะท่าน กิโลละ ยี่สิบห้าบาทโอ้โค้งโค้งอันนี้คักเนาะ
จักรยานเยอะ
นี่เนาะ นี่โค้งดีนะนี่ ล้อยังหมุนอยู่พี่น้องเอ้ย เออ
โอ้มีแต่มีแต่โซ่มัน
ลูกปืนลูกปืนกันท่านได้แตกบ่มีโซ่เนาะ
จักรยานกี่เยอะหมดเลย
อันนี้ อันนี้ซื้อโซ่แล้วก็ซื้อล้อหน้ามาใส่เนาะ กิโลละยี่สิบห้า โอ้พอเอาอยู่ได้เนาะ
คันหนึ่งเลย
คันหนึ่งก็สองสามร้อยเนาะ สองร้อย
นี่เราที่ดูดูซ้ำไม่
เออถ้าถ้าเขาซื้อเขาก็เอาล้อมาใส่หาล้อมาใส่เขาก็เอามุนี่เด้ล้อมุนี่เด้มีอยู่นี่ดิ เขาก็ถอดเอาล้อซุปมุนี่ มาใส่แล้ว เฮียเพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้นะต้องเอากุญแจ
คันนี้คัน
สามล้อบ่
เออปั่นเดียวเลย
สามล้อเนาะใส่ขยะเนาะ
เออ
โอ้มันปั่นบ่ฮอดเนาะจักรยานมัน
เออ
อ๋อเป็นยัง
โอ้
เงินอันนี้ละเงินล้านนี่แหละเงินน้อยๆนี่แหละ
นี่นี่นี่เป็นตะซื้ออยู่ตัวนี้มีโชคนำนี่ เออ
เอาจังได้ได้เงินกูจะเอามองใส่
จักรยานเกียร์ตัวนี้
เออ ตัวนี้นี่ คันซื้อไปเปลี่ยนเปลี่ยนยางใน
ยังไงกันเยอะ
อ่าเปลี่ยนยางในอย่างเดียว
ตัวนี้ก็เกียร์ด้วยกันเลย
เออเปลี่ยนยางในแล้วก็ขี่ได้เลยนี่เบิ้งส่งแล้ว
จักรยานเกียร์คือกัน
เออ
คือคือตัวนี้เลย
เออ
แต่ว่ามัน
ไป
มันคนละ
อืม
คนละแบบ
นี่ให้ดังเหรอ
เออแล้วเจ้าที่นี่ก็ชอบไปกี่เลยพุทธเลย
แล้วนั่นก็จะ
ให้เจรีกลับเองนะท่านเรา จะไปซื้อลวดนะ เดี๋ยวไปซื้อลวดอยู่บ้านโพนแพงต่อ ได้ร้อยแปดสิบแปดบาทพี่น้องเอ้ยขายเศษ ก็ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ